ได้แล้วค่ะ
ฮะ ข้อข้อไม่ใช่ไหมข้อไม่
วันนี้ก็เป็นวันเกิดหนูนะคะ หนูอายุครบสิบปีแล้ว วันนี้นะคะเราก็มีทีมงานผู้มาช่วยกันในการทำอะไรสักอย่างซึ่งเราไม่บอกนะคะ ทีมงานคนแรกก็จะมีฟาฮัดนั่นเอง นี่นะคะ คนที่สองก็จะเป็นฮับซอ คนที่สามก็จะเป็นซีรีนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชฟซันนะคะ
จะสวัสดีไปไหนคะ
เออ ไม่รู้ไป
วันนี้นะคะเราก็จะมีปาร์ตี้นะคะ แล้วก็จะปิ้งย่างกันนะคะ เราจะมาปิ้งบาร์บีคิว แล้วก็มัชเมลโล่ด้วยนะโอ๊ย อันนี้ไม่ดีเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นเลย
ไปกัน
ช่างเต็นท์เลยค่ะลืมบอกไป
ตามมันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Sunshine Mountain View นะคะ และตอนนี้โอ๊ย
เซ็ตชัยมอตัน
ตอนตอนนี้เขาก็กำลังจะกางเต็นท์ให้เราอยู่นะคะ
การเต้นเสร็จแล้วยังเนี่ย
ยังไม่เสร็จค่ะ แล้วก็เราก็จะมีแบบ โอ้ยอะไรอะไรอะไรก็สวยแบบนี้หมด บรรยากาศที่จังหวัดพังงานะคะที่ป่ายางบรรยากาศที่ซันชัยนะคะ ดีมาก
มากมากเลย
มากมากเลยนะคะ อาหารการกินของเราก็ดีเป็นพอสมควรเนาะก็จะมีบ่อกุ้งมีเอิมเขาตกปลาจับหอยอะไรพวกนี้นะคะ แล้วอาหารที่เรามากินก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดนะคะ
ใช่ค่ะ ซีฟู้ดนะคะ
แต่ไม่ใช่ซีฟู้ดอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีเนื้อวัว
มัน
เนื้อเนื้อเป็ดเนื้อควายค่ะ
เดี๋ยว
นะคะแล้วก็จะย่างบาร์บีคิวด้วยมัชเมลโล่ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์กันต่อเลยนะคะรอมานานแล้วค่ะว่ามัน เต็นท์ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาดูของเตรียมของที่เราจะย่างกันเลยค่ะ ไปกันเลย ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ต้นยางร่วงค่ะ แล้วก็ร่วงจนจะเหลือแต่กิ่งก้าน กิ่งก้านนะคะ
จริง
แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนภาคเหนือเลยนะคะ ตอนเช้านะคะมีหมอกแบบหมอกเยอะค่ะ บางวันก็จะแห้วหน่อยนะคะ บางวันก็มีน้อยนะคะ เชิญดูวิวรอบๆได้เลยค่ะ
ค่ะนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ เห็นข้ามหมู สวยมากๆเลยนะคะน้องๆบรรยากาศก็เย็นเย็นสดชื่นก็สดชื่นนะคะใครอยากมาก็ ที่เซนชัยมอเทนวิวนะคะ
Sunshine
ซันซัน
Sunshine Sunshine
เซนชัย
Sunshine
เซนชัยมอเทนวิวนะคะน้องๆคะนี่ค่ะป้ายตรงนี้มันเขียนอยู่นะคะเซนชัยมอเทน มอเทนวิว
นะคะเราเตรียมของเสร็จแล้วเราก็จะมาเอ่อเสียบไส้กรอกนะเอ๊ะเสียบไม้ที่ไส้กรอกหรือเสียบไส้กรอกที่ไม้นะคะอ่าเราจะมาสาธิตให้ดูเลยนะคะ ล้างมือสะอาดกันทุกคนแล้วนะคะ ล้างมือสะอาดกันทุกคนแล้วอย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวเขาคิด นี่นะคะเสร็จแล้วอ่ะเอาไปอ่ะใครจะลองทำเลยก็ได้นะเราวางไว้ตรงไหนตรงนี้
จะตรงไหนนี่
ของเรานะคะเออเออ
ไม้อ่ะ เออระวัง
อาหารของเรานะคะก็จะมีหมึกนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อแล้วก็มีปลาด้วยแต่ปลาอยู่ตรงนู้นนะคะ
โอเค
แล้วก็มีเนื้อเนื้อเนื้อเรา
เนื้อเนื้อเนื้อ
เน้นที่เนื้อนะคะ กับซีฟู้ดงั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกัน เอ่อเสียบไส้กรอกที่ไม้กันเลยค่ะ
เนื้อหมดเลย
นี่
เอาไม้หน่อย ค่อยมาดูตอนเสร็จ อีกทีเดียวมาอันนะคะ
เอามานะ Call me the push call me the brush.
คันปุชกัตตะกะตุงกัก อะไรอ่ะ อืม
เสียบนะ
สลัม
ซ้ำ นี่นะคะเราเตรียมของเสร็จแล้วค่ะ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อย ปรบมือ
เดี๋ยว
ยาลี่ต้องถือ
ย่างอันนี้หน้าใครนี่เออตอนนี้ย่างอันนี้หน้าเดี๋ยวเราย่างอันนี้
เราย่างหมดเลย
เอาย่างปลาหมึกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เขาย่างก่อนไม่ต้องพูดก่อน
ฉันย่างอันนี้ มัดเมลโล่เราไม่ย่างเราย่าง
ว้า เอาย่างมาแช
เราย่างปลาหมึก
โด หนึ่งสอง
สาม
ฉันจะกินปลาหมึก
นี่นะคะ
ดูหนึ่ง
ของอาหารเราก็พร้อมแล้วมาหมดแล้วนะคะ
โอ้ ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปก่อนที่เราจะได้กินแน่
ลมแรงมากเลยค่ะไม่รู้จะย่างปลาหมึกเลยนี่คิวแล้วฟิวแล้ว
เราย่างปลาหมึก อู้ดีนะเขายึดไว้แน่น
ไหนแม่จะลมแรงตรงไหนเลย
บ้าบาฝนจะตกไหมอ่ะ
มี
นี่ดีนะยึดไว้แน่น
เนื้อกับ หมึกด้วยนะคะ
หมึกอะไรปลาหมึกจ้ะ
ปลาหมึกหมึกมันไม่ใช่ปลา
สันชายมอเทน มอเทนอันนี้เลยเหรอ สันชาย
อะไรนะ
มอเทน ว้าว
วิ
วิ
ว
วเส้นชัยมอเตอร์วิวนะ
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูความสดของหมึกกันเลยนะคะ
ตาคาบอลห้าวา
ก็จะสดมากเนื้อ สดจริงๆอ่ะเออนี่แรงควายก่อนไม่ใช่ควายนี่อันนี้เนื้อเล็งไว้ว่าจะกินอันนี้เล็งไว้ว่าจะกินอยู่
โอ้ยฉันชอบตัวนี้ชอบตัวนี้
เอ๊ะอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากไม่เดี๋ยวนะมากเขายังไม่ย่างกันเลยเดี๋ยวไม่ย่างกัน
นี่
ฮอทดอก สถานการณ์จริงนะคะสถานการณ์จริงคือลมแรงมากแล้วก็
ไม่ไป
หอมมากกินอะไรกินอ้อเจ็บโอ้ยแกอันนี้ฉันตีมากนะคะอันนู้นเป็นอันเก่าแล้วนะคะแล้วก็พวกนี้เขาก็กำลังทะเลาะกันอยู่นะคะอุ้ย
ตี อ้าว มีอันที่หลุดด้วย
นี่นะคะก็จะเป็นสวนสับปะรดค่ะ
สับปะรด
สับปะรดนะคะเจ็ดวันก็จะมีเจ็ดสีค่ะสีแรกก็คือสี
สีอะไรบ้างคะ แดงค่ะ
สีที่สองก็จะเป็นสี
เหลืองเหลืองค่ะ
สีที่สามก็จะเป็นสี
เขียวค่ะน่ะ
ไม่สีชมพูค่ะ
โอ้ยสีชมพูค่ะ
สี สีที่สี่เป็นสีสีอะไรคะ
เขียว
เขียวค่ะ
โอเคค่ะนิ้วยายเขียว
และสีส้มล่ะคะมีไหมคะมี นี่ค่ะ
ไหนอ่ะสีส้มไม่
ก็อันอันที่สุกแล้วค่ะ
อ๋อใช่ใช่
อ้าวแล้วสีม่วงมีไหมคะ
สีเหลือง มีค่ะ
นี่ไงคะ
เออใช่
สีม่วง
ใบมัน ลมดีมากเลย
จบ จบนะคะ รอบๆนะคะก็จะเป็นสวนสับปะรดของคุณปู่นะคะหรืออิสลามเขาเรียกว่าปะชายค่ะโอ้ยคัน
ฉันมันนี่ชลมุ
คือ คันมากเลยตอนนี้ พื้นที่กว้างมากเลยนะคะสามารถมาถ่ายรูปกันได้นะคะตรงนี้หญ้ามันจะขึ้นแล้วจริงๆเขาจะมา
โอ้ no โอ้ no ทำไมฉันไม่ต้อง
แชะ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 ได้
สับปะรด นี่คือต้นสับปะรด
บรรยากาศดีมากเลยนะคะตอนเย็นลมกำลังมา
นี่ มาตรงนี้ได้นะ ฉันมาลังกงแกงฉันมาลังกงแกงฉันมาลังกงแกง
โอ้โชว์ที่เขาไม่เป็นมันลิงกิงก็จะนั่งกองแกงมันไม่ได้บับลงกองแกง
เป็นมันลิงก็ฉันมาลังกงแกงมันไม่ได้มาลังกงแกงงงแงงงแงงในชีวิต
เอ้ยติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ โอ้ยพี่นก ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนที่นกทิ้งไว้เลย
ไหนอะ นะคะเราก็กำลังจะย่างนะคะมีบางอันที่ย่างแล้วก็ไหม้เกินไปนะคะอย่าไปกินนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นมะเร็งได้นะคะ
กิน นี่ อื ม
ครอบครัวกินแล้ว
เฮ้ยไม่ อร่อยมาก
แมว นี่นะคะหนูก็จะย่างหมึกนะคะไว้ตรงตรงไหนดีอันนี้ตรงนี้
เหมือนก็จะชอบเอานี่ออกมันไม่ถูกว่าตรงนี้มันไม่
ตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันจะมันยำยัง
นี่เราก็ต้อง
อ่ะร้อน
พลิกไปพลิกมา
อ่ะร้อน
นี่เนื้อเรา
อ่า กินอันนี้มั้ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อนขอมัชเมลโล่ของเราอันนี้นะเอออันนี้เคยทำอันนี้เราทำเราจำได้
อ้าวกิน หนูได้สิ ฮะ
ใช่ทำอันนี้
เธอนั่นน้ำดิพุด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 เลย
ว่ามันเดือดแล้วเอาออก
รำน้ำรำน้ำ
นี่นะคะมัชเมลโล่ของหนูก็สุกแล้วนี่เหรอ
ก็ได้กล่องหน่อยเขาจะกล่องแม่หน่อยเอาอันนี้เอาอันนี้ด้วยนะเราเอาอันนี้ด้วย
ไม่กล้าวางนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกับ
เฮ้ยนี่ของฉันนี่ของฉัน
มันจะติดกับไอ้ตะแกรงนี้
อันนี้กินได้แล้วไหม
วางเลย วางดิ
โอ้ฟังเลย
ร้อน ได้แล้วว้าวมันร้อนมากเลยไม่ร้อนหรอก
นี่จะใคร
เว้ยมา
เอ็มเอ็ม อีกตัวประกอบ
ตายแล้วอ้าม
ที่เธอ โอ้โหไม่มีความร้อนเลยนะไฟแช็กเนี่ย เอ้ยอย่าบิดซี่เนื้อน่ะเจอไส้กรอกมันติดเนื้อ
นี่ วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดหนูนะคะ เพื่อนๆก็อวยพรหนูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษและหนูก็ดีใจมากเลยนะคะ หนูจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม ไม่ตอบ งั้นเดี๋ยวเรามากินโชว์กันเลยดีกว่า เนื้อด้านในมันร้อนนะ
เดี๋ยวไอ้พวกนู้นมันแย่งของเรากินหรือเปล่า
อะไรนี่
ไม่
อืม กินจะหมดเลย นิ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ยืดมากด้วย
ชีสเยอะมาก
อืมอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะว่าเนื้อเสร็จ เดี๋ยวมันจะไหม้
เออ
ฝั่งนี้ก็ได้แล้วเหมือนกัน อ่ะแพร่วางเลยมัชเมลโล่
อร่อยแล้วนะคะน้องๆค่ะ ได้แล้ว เนื้อร้อนมากเลย
มีอะไรมั่งจ๊ะ
นะคะพี่ๆคะ
กินได้ยังโอ้ยร้อน
แต่ไม่เดี๋ยวไม่ไปกินกันตรงนู้น
ร้อนมากเลย
ไปเลยนะ
บางของอันบางอันน่าเป็นของเขา
ของพวกเรา
ของใครบ้าง
เอาไส้กรอกชีสให้หน่อยหน่อยหน่อย
ของเราในนั้น ของเราในนั้นเป็นเนื้อของเราในนั้นเป็นเนื้อ
กี่ไม้
หนึ่งไม้
Thank you
ไม่วางไว้ในนั้น
ไว้ตรงนี้
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ เต็นท์ก็สวยนะคะ ทุกอย่างสวยหมดเลยครับโซยังสวยเลยนะคะ
ใช่สวยจริงๆค่ะ
ประชดค่ะประชดค่ะประชดค่ะ
สวยมากๆเลย
โอ้ยฟูอาบ มาอันมาจากทางนู้นได้ไงอ๋อเข้าไปทางด้านล่างเหรอ
พูดได้ไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องข้างในแค่อยากเห็นข้างนอก เฮ้ยไปตัวไทยดิ
ฮะ
อือไม่น่ากลัว น่ากลัว บรรยากาศกลางคืน
ดำน้ำ
เออเขาถ่ายอาม่าเรา ฮะถ่ายอาม่าเราอยู่
นี่อะไรชนแก้วบอกอันนี้ อร่อย
เหนื่อยแล้วใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
กด subscribe นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จุ๊บๆกลับบ้าน
ไปแล้วขึ้นรถ
ทำโซบ้านสุดเลยในคลิปนี้
ขึ้นรถบอก
ยังเย็น
งาม